สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอส พี Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมาพบกับผมใน FIFA สิบเจ็ด นะครับ Career Mode นะฮะ ซึ่งไม่ได้ลงมือนานแล้ว ก็คือก็เหมือนเดิมครับ Manager Career หลักๆก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามันมีตรงนี้ให้ นั่นก็คือเราก็เลือกว่าเราจะเอาเงินเพิ่มจากเดิมนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม ซึ่งผมไม่เอานะฮะ เพราะว่ามันจะเวอร์เกินนะครับทีม อีกอันนะครับเป็น Global Transfer Network นะครับ ก็คือแมวมองนะครับ ต้องกดไว้ จะเหมือน ฟีฟ่าสิบหก นะฮะ เพราะว่าจะให้แมวมองกับเราประมาณ สามสี่ คนในตอนเริ่มเกม เขาก็ส่งนักเตะให้เราไม่ต้องไปจ้างนะครับ ก็กดไว้ เพราะมันจะเหมือน ฟีฟ่าสิบหก Enter ไปครับ แล้วก็เลือกครับ เลือกทีมที่ตัวเองชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตรงนี้ ตรงเวลาเลือกทีมนะครับ สมมติผมเลือกทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ ซึ่งผมขอข้ามไปอีกจุดหนึ่งนะนะครับ ข้ามไปผมเล่นเลยเนาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมเล่นไว้นะครับ โอเคครับ กลับมาเข้าสู่ Career Mode ของผมนะฮะ ซึ่งผมเล่นไว้สคริปต์อย่างเดียวไว้ประมาณ เอ่อ ตอนนี้ปีอะไรก็ไม่รู้แล้วนะฮะ แต่ว่ามาไกลเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเด็กๆในทีมก็เริ่มแก่ขึ้นทุกคนแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดาวรุ่งก็ต้องถูกปล่อยยืมเหมือนเดิมครับผม เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็นมาจากนี้นะครับ เซ็นฟรีมา ถือว่าตัวเล็กมากนะฮะ ถือว่าเข้าระบบกับผมอยู่นะครับ อาเลน อาเลน ฮาริโลวิช ก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนมากใช้ดาวรุ่งฟีฟ่าสิบหก มาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ มาดูที่ My Career ครับ ก็ตอนนี้ปีที่อะไรแล้ว ปีประมาณ ยี่สิบ แล้วมั้งครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งเพิ่งเริ่มนะครับ เอาละ มาดูที่ทุกคนส่วนมากจะงงกันว่าไอ้บอร์ด expectation นี่คืออะไร อ่ะนะฮะ เหมือนตอนเริ่มเกมนะครับ ที่ผมทำไมไม่อธิบายตอนแรกก็คือว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ เงื่อนไขไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางอันจะเป็นคำว่า critical medium หรือ low very low คือเหมือนว่าเงินเนี่ยในทีมเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหาอะไรเยอะมาก มันไม่มีปัญหาอะไรครับ เหมือนว่าไอ้พวกนี้มันแสดงความว่ามีปัญหาไหม สรุปไม่มีปัญหานะฮะ มันไม่มีปัญหาเลย อันนี้เป็น Youth Team นะฮะ Youth Team Development Medium ก็คือการปั้นเด็กจาก Academy ของเรา ให้เขาพลังเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ แต้มนะฮะ ก็คือเซ็นนักเตะที่มีพลัง เจ็ดสิบห้า นะครับ เข้าสู่ Youth Squad ก็คือชุดดาวรุ่งของเราแน่ฮะ ซึ่งมันหายากนะผมว่า ผมเลยไม่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ ก็ช่างมัน มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับทีมอยู่แล้ว เพราะเราทีมเราดีอยู่แล้ว ใช่ไหม แต้มผมก็เลยลด แต้มตรงนี้ก็คือลด แต้มมันลดเพราะอะไร ลดเพราะเราอยู่นี้ครับ ไม่ใช่เพราะเราได้แชมป์ ทำไมไม่เพิ่ม เราไม่ทำตามเงื่อนไขครับ ถ้าเราทำทีมเล็กเนี่ยแต้มเราลดไม่แปลกใจเลยถ้าเราได้แชมป์เพราะว่าหนึ่งคือ เงื่อนไขตรงนี้จะเป็น Object Overview ก็คือทำไอ้ตรงนี้ก่อนสามอันแรกแต้มก็จะขึ้นแล้วครับไม่ต้องเป็นต้องทำทุกอันแต่ทำทุกอันปุ๊บมันจะเป็น over over rating ก็คือ over อะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนแบบทำทะลุเป้าหมายไปแล้วอะ ก็จะเป็นแปดสิบ เก้าสิบผมถึงสุดประมาณเก้าสิบห้า แปด เก้าสิบห้า แปด เก้าสิบอะไรจำไม่ได้ อ่าดูตรงยุทธทีมต่อนะครับบางอันไม่เหมือนกันนะหรือสงสัยอะไรก็มาทักในเพจหรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมไปตอบคนอื่นด้วย ส่วน long term นะครับก็คือสมมติว่า decrease average age เนี่ย to squad with twenty-four within two season เนี่ยก็คือ คำว่า age แปลว่าอายุใช่ไหมครับแปลง่ายๆเลยมันไม่ต้องมีความรู้ อันนี้ผมหมายถึงแนะนำเทคนิคนะ ก็คือคำว่า long term เนี่ยคือแบบเขากะจะให้อายุในทีมเนี่ยประมาณยี่สิบสี่ ซึ่งผมเพิ่งมาคุมแมนยูได้ประมาณสองปีจึงเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะคัดนักเตะแก่ๆออกทีละคนไม่ได้เพราะว่าค่าเหนื่อยหลักๆมันแพง แพง แล้วมันย้ายทีมยากครับ ก็เลยคงไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และเหลืออีกหนึ่งฤดูกาลหนึ่งฤดูกาลที่ remaining ก็คือเหลืออีกฤดูกาลฤดูกาลที่เหลือก็คือหนึ่ง ซึ่งผมไม่แคร์อยู่แล้วเพราะผมพาทีมได้แชมป์รองแชมป์ เหมือนฟีฟ่าสิบหกครับแค่อันจบอันดับหนึ่งถึงสามคุณมีสิทธิ์คุมต่อแต่ถ้าจบอันดับสี่อันดับห้าในโอกาสโดนไล่ออกสูงมาก Brand Acquisition นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างทำทำทำยากแล้วก็ ไม่รู้ว่าต้องทำแบบเจาะจงหรือไม่เพราะว่าไม่มีระบบอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เลยนอกจาก ซื้อเสื้อนอกจากขายขายเสื้อก็คือซื้อนักเตะแพงๆมาแล้วก็ขายเสื้อหรือนักเตะนักเตะมาทำฟอร์มดีเขาจะขายเสื้อดีอารมณ์ประมาณนี้ฮะ ส่วนอันนี้คือ media ก็คือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดอารมณ์ประมาณนี้ฮะก็คือสามซีซั่นเนี่ยเราต้องมีเงินประมาณจนถึง เนี่ยอย่างว่าเนี่ย ระยะยาวสี่ร้อยสิบแปดล้าน ซึ่งถ้าเล่นเทคนิคเหมือนฟีฟ่าสิบหกก็คือเซ็นฟรีอย่างเดียวถึงแน่นอนครับแต่ว่า คือเรามาอยู่ทีมใหญ่ใช่ไหมเราต้องทุ่มอ่ะใช่ป่ะ อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะคือตอนนี้ผมอยู่ทีมใหญ่ผมต้องทุ่ม อันนี้คือ อันนี้ Continental Success ก็คือ อ่าถ้วยในประเทศครับ ได้แชมป์นอกประเทศผู้ผิดนะผู้ผิดนะนอกประเทศ เราก็ได้แชมป์นอกประเทศนะครับ ตรงนี้คือนอกประเทศก็คือแชมเปี้ยนคัพ มาความหมายก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ กับยูโรป้าด้วยนะครับก็คือถ้วยต่างประเทศนะฮะอันนี้ก็คือจบอันนี้ก็คืออยู่รอบสิบหกทีมอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เล่น อันนี้คือถ้วยในประเทศครับ domestic ในประเทศนะฮะ นั่นคือยื่นมาว่า ระยะสั้นเลยก็คือทำไม่ได้ก็ต้องได้ออกแค่นั้นแหละ อันดับหนึ่งอันดับสองก็คงจะอยู่ต่อนะครับไม่ไม่ไม่ได้ออก พรีเมียร์ลีกก็คว้าแชมป์ลีก เอมิเรตก็ เอฟ เอ ครับ ก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ อารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือทำไอ้ Objective Overview ก่อนนะฮะ อารมณ์ประมาณนี้ ทำอันนี้ก่อน เพื่อเพิ่มแต้ม ทางคนสงสัยว่าทำไมแต้มลดไปเรื่อยๆเลยอะ ทั้งๆที่ได้แชมป์ นั่นก็คือคุณไม่ทำตาม Objective Overview นะฮะ โอเคครับ มันเปลี่ยนอะไรบ้าง ที่ผมจะให้ดูก็คือ Finances ก็คือตอนเนี้ย ผลรวมของผมเนี่ย ตอนเนี้ยหักอะไรอะไรยังไม่ได้กันแล้ว ผลบวกของผมก็คือ สามร้อยหนึ่งจุดสี่แปด ล้านที่ผมได้มา เนี่ย ก็จะบอกว่า เออ ตั๋วปีนี้เนี่ยได้ สี่สิบสอง ล้านนะ เงินรางวัล สิบเก้า ล้าน pre-season อะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือเงินที่จ่ายไป ซึ่งมันจะมีตรงนี้บอก เนี่ย บำรุงสนามอะไรเงี้ย เนี่ย prize money เอ่อ เงินรางวัล ค่าตั๋ว budget ครับ ก็คือ จำได้ไหมที่เราผมให้เปลี่ยนเงินค่าเงินสลับกัน ก็คือเรามาเปลี่ยนตรงนี้แทนนะครับ budget เลื่อนไปเลื่อนมาได้เหมือนเดิม แต่มันไม่จำเป็นต้องใช้เลยเนาะ ก็คือถ้าเรามีตังค์เราก็กดไปใช้ตังค์อีกฝั่งได้เลยอะไรเงี้ย ให้ตังค์แบบไม่ต้องไปไปปรับแล้วครับ ตั้งแต่ตั้งแต่แปดสิบหกมาก็คงไม่ต้องไปปรับแล้ว แล้ว FIFA สิบเจ็ด ที่เด่นๆ ก็คือ เวลานักเตะย้ายทีมอ่ะ ค่าเหนื่อยมันจะไม่เวอร์ ไม่เวอร์ยังไงนะฮะ ก็คือ เออ ก็คืออย่างเช่น เฮกเตอร์เบเรลิน ค่าเหนื่อยสองแสนหก ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ผิดตัวผิดตัวครับ แสนเจ็ด ไม่ใช่ผิดตัว คืออารมณ์มันเหมือนกับ ประมาณว่าเนี่ยฮะ อย่างเช่นอายุยี่สิบห้าเนี่ยฮะ ตอนเขาอยู่ทีมเก่าเนี่ยครับ เขาได้รับเงินประมาณ เอ่อ เก้าหมื่นห้า หรือแสนเนี่ยฮะ แต่ค่าเงินของเขาเนี่ยมาจากทีมเล็ก เขาก็แค่เพิ่มประมาณแสนเลยประมาณแค่หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย ซึ่งมันโอเคมันค่อนข้างจะ สมจริงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าไม่ได้เวอร์เหมือนภาคอื่นใช่ไหม เรามาอยู่ทีมใหญ่เนี่ยซื้อทีเนี่ยค่าเหนื่อย โอ้โห มึงเอาเป็นแบบ สองแสนห้า สามแสนอะไรเงี้ย มัน มันเวอร์ไปบางทีนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ เห็นได้ชัดไหมครับ ดูค่าเหนื่อยฮะ เก้าหมื่นหก นะที่มาอยู่ทีมใหญ่ นั่นแหละครับ แต่ผม ผมชอบภาคนี้มาก เพราะว่ามัน มันดูไม่เวอร์เกิน ใช่ไหม มาใหม่ ดาวรุ่งเงี้ย มาอยู่ทีมใหญ่ มึงโหย แกจะเอาเงินเยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับ ซึ่งอย่างว่าโอเคคือ สำหรับภาคนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นเด็กเท่าไหร่นะฮะ ไม่ได้ปั้นเลยครับ ซื้อมาดองอย่างเดียว ซื้อฟรีมาขายมาขายมากกว่า ก็ยังให้เกียรติลูนี่อยู่นะครับว่า เออให้อยู่อยู่ จะ release ทิ้งก็สงสารนะครับ เออมีอะไรอีกนะ กระตุกนะครับ เพราะผมต้อง เปิดจอเล็กแล้วต้องอัดเสียงแยกนะครับ มันเลยกระตุก ซึ่งเออ อย่างว่านะครับ อ่ะจุดเด่นของ FIFA สิบเจ็ด อีกอย่างก็คือการ เปลี่ยนเปลี่ยนทีมคุมนะฮะ ก็คือเปลี่ยนเป็นเป็นอะไรที่เปลี่ยนง่ายมากๆ ถ้าเราอยู่แต้มระหว่าง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะฮะ ที่จริงต่ำกว่านั้นก็อาจจะมีคุมได้แต่แบบไม่ใหญ่มากไม่ง่ายด้วย แต่ผมลองแล้ว เจ็ดสิบ แปดสิบ ย้ายคุมได้กับทุกทีมเลย ทุกทีมที่ขึ้นตรงเนี้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่คนที่เล่น FIFA สิบหก อยากย้ายมากๆ อยากทำมากๆ ก็คือการทำตรงนี้แหละ <laughs> เชื่อผมดิ ต้องชอบอะ อะไรข่าวสารนี่เหมือนเดิมนะครับ สามารถดูเทคนิคอะไรต่างๆ ในคลิปเก่าของผมได้เลยนะฮะ คลิปเก่าสอนของผมได้เลยว่า ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้โทษทีฮะ ไอ้นี่ทำไมถึง บ่นจังเลยครับ อะไรอย่างเงี้ย หลักๆก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะ ผมว่า นอกจากจะมีแบบดาวซันโวโผล่ตรงเนี้ย เอ้ย มีแล้วนี่จำไม่ได้จำได้ มีแล้วมีแล้ว มีแล้วมีแล้วมีแล้ว แล้วก็บอก Exposition จะมาโชว์ตรงนี้บ่อยๆ เหมือนมากดดันให้เราทำตาม quest มันอะเหมือนเออใช่มันลงเหมือนมัน quest อะครับ ซึ่งหลายคนว่าพี่เอาไป training ไหมครับ ผมบอกเลยฮะผมไม่ค่อยชอบเอาไป training นะครับ บอกไว้เลย ผมไม่ได้ปล่อยไป training นะครับ ถือว่าบอกไว้นะ อ้าวมาแนะนำช่วงท้ายแล้วกันไหนๆไม่มีอะไรพูดแล้วก็มาแนะนำดาวรุ่งให้เล่นนะฮะ ดาวรุ่งหลักๆที่ผมเอามาก็คือ ซึ่งผมมาอยู่ทีมใหญ่แล้วเนาะ เลยไม่ได้ ไม่ได้ซื้อใครเลย คนนี้นะฮะวินเซนต์โคเซโลนะครับ มาจากนิสนะครับ รีบซื้อตั้งแต่ตอนเด็กนะครับ พลังเวอร์มาก อะไรฮาราวิดด้วยครับ เอมโบโลนี่แพงครับ อย่าซื้อเลย เชื่อผม ถ้าไม่อยู่ทีมใหญ่ก็ไม่ต้องซื้อหรอก แรดฟอร์ดรีบซื้อตอนเด็กๆครับ พลังเวอร์มาก แรดฟอร์ดกับอ่าอีเฮนาโชแมนซิตี้นะครับ แล้วก็ผมให้ดูแค่คนแล้วกัน ใจะเย็นนะ ซึ่งผมก็ลืมบางคนกับไอ เอ่อตัวจากอูทิเนเซ่นะฮะ ซึ่งชื่อไอเปรลาลานาก้าแล้วทุกอย่าง <laughs> ลืมชื่อหมดแล้วเนี่ย นั่นก็ มันไม่มีระบบ มันไม่ได้เปลี่ยนระบบเลยนะซื้อขายไม่เปลี่ยนให้ไม่เปลี่ยนเลยนอกจากไอที่ผมบอกครับ contract ก็ยังไม่สู่ที่ transfer เท่านั้นแหละ transfer history ไม่รู้จะไม่ได้ว่าภาคเก่ามีไหมภาคสิบหกมีไหมผมลืม ก็มีอย่างนี้ก็ดูดีขึ้นเยอะกด enter ติดตามได้ว่าใครย้ายไปที่ไหน แล้วก็กดแมวมองไปส่งไปดู แล้วก็จะ เอามาง่ายขึ้น เออ รู้สึกว่าไอ้ free agent จะมีตัวดีๆขึ้นเยอะเลยนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ซึ่งผมคิดว่า เหมาะกับ คนที่ชอบย้ายทีมเหมือนผม ให้ไต่เต้าแบบจากทีมเล็กๆไปสูงๆอย่างผมก็คือ มัน browse job ง่ายมากครับ ไม่ใช่ bro job นะ browse job โอเคครับ อารมณ์มานี้ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย สงสัยอะไรให้มาดูคลิปเก่าก่อนนะครับ เอฟ สิบหก กับ เอฟ เจ็ด แทบเหมือนกันทุกทุกอย่างยกเว้นแค่ option ต่างๆเฉยๆแต่ข่าวสารหรือการสัมภาษณ์หรือทุกอย่างเนี่ย เหมือนกันหมดเลย อ่า แค่นี้ฮะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับผม ติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ